ใช้ความระมัดระวังสูงนะครับโดดโดดเลย เดินเขาชันๆเลยนะครับสี่กิโลเมตรชันๆเลยขึ้นอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ประมาทก็ ไม่มีปัญหานะครับขอแค่ไม่ประมาทอย่างเดียวนะครับ
พอยัง
ไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆ
ตัดใส่กันแล้ว
เดี๋ยวกินเลย
ฮะ
ความร้อน ความร้อนไม่มีกระดิ่งนะ สบายๆนะครับขึ้นแบบ
พี่น้องมันจะซื้อ
อ๋อ
ทำทัวร์มันอยู่เชิดชัยอยู่กับเจ๊เกียวไง มันจะซื้อเราก็
ของฉันเหรอ
เออ
อยากได้ลองถามผมได้นะพี่มีเยอะแยะ
โอ้ย แถวบ้านเราก็เยอะลาดกระบังอ่ะ
โอ้
ไอ้สุวรรณภูมิอ่ะแม่งลงมา แต่เราก็อยากดูว่าเขามันเป็นยังไง รถเยอะเลยใช่ป่ะทุกวันแล้วไอ้งานปีใหม่มันพอได้ใช่ไหมปีนี้
ก็โควิดมาก็ปกติ ครับสำหรับเมื่อเช้าเรา มาจากกรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพแล้วก็ มาที่เขาตับเต่านะครับที่จะขึ้นมาที่ท่ากระดานนะครับผม เราก็ได้ไต่เขาไต่เขาขึ้นมาจอดอยู่ข้างทางหน้าโรงเรียน โรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนบ้านหม่วงกระแทะนะครับผม ซึ่งรีสอร์ทหรือแพนะครับมันอยู่ข้างล่างนะเราลงไป แต่จริงๆแล้วลงไปได้นะครับรถบัสลงไปได้นะครับลูกค้าอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ลงไปได้แต่ว่าผมไม่อยากลงไปนะกิ่งไม้มันเยอะ จอดอยู่ข้างทางก็เขาก็มีก๊อกน้ำมี มีเอ่อรปภเฝ้าด้วยนะสองสามตัวนะครับ มีรปภเฝ้าสองสามตัวตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะครับเราก็จะเตรียมตัวและอาชีพชีวิตนะครับคนรถก็สองคนกับภรรยาก็เตรียมตัวไปอาบน้ำนะครับเพื่อยาย ยายเขา เนี่ยนะครับมานี่ก็จะได้กุญแจจากยาย ร้านยายนะครับผม แล้วก็ได้น้ำพริกยายด้วยได้กุญแจห้องน้ำนะครับนี่กุญแจห้องน้ำอยู่นี่ นี่กุญแจห้องน้ำเตรียมตัวไปอาบน้ำนะครับ นี่ครับข้าวกล่องนะครับข้าวที่ เอ่อเป็นที่โปรดปรานของ คนเอ่อคนรถเลยนะครับผมข้าวผัดกะเพรานั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขารู้ว่าเราชอบกินก็ไม่รู้นะผัดกะเพรา ผมก็แปลกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอ๊ะทำไมกล้องหลายๆ อากาศ อากาศเย็นหนาวดีเหมือนกัน อากาศเย็นหนาว หน้ากล้องลายนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบตัดต่อเท่าไหร่นะผมตัดต่อไม่เก่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ เตรียมตัวไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็มารับประทานข้าวกันในรถเรานี่แหละ นี่ ยุงยุงยุงมีเหรอนี่ครับผมเราไม่ฆ่าเราแค่ไล่ ฉีดไปเลย ฉีดไปเลย แล้วก็ปิดไว้ ปิดไว้แล้วครับโอ้รถเยอะวันนี้คนเห็นขึ้นมาตลอดเลยนะครับ เห็นคนขึ้นมาตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอาบน้ำฝั่งนู้นนะครับ ห้องนอนห้าร้อยสามร้อยพันหนึ่งไม่ได้กินเราหรอกครับเพราะว่าเรานอนในรถ <laughs> โรงแรมเราคืนสี่ห้าล้านครับสบายสบาย เก็บไปอาบน้ำครับ บอกแล้วครับเป็นเมียพี่ต้องอดทน ไม่ท่านคุณเราก็จอดนิ่งๆรอๆอยู่นะครับผม บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากเมื่อเช้าตอนรับลูกค้าถ่ายไม่ทันเพราะรีบนะครับทางเลนสวน เป็นทางเลนสวนจริงๆผมอยากให้ รู้บางท่านนะครับอยากรู้ว่า ระบบการทำงานแบบไหนนะครับเกี่ยวกับรถนะครับผม ก็ได้ถ่ายแค่ขึ้นเขามา ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะเพราะว่า ไม่รู้เป็นไรเวลาถ่ายจะทำคลิปทีไรคนโทรเข้าตลอดเลย นี่นะครับเราก็ได้อาบน้ำตรงนี้ นี่ ข้าวก็ทางเขาก็มีมาให้รับเรารับประทานนะครับบางครั้งเราลูกค้าก็จัดโต๊ะให้นะครับ บางครั้งเราก็ได้จากโรงแรมนี่แหละครับโรงแรมที่พัก ขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณตลอดเลยนะครับสำหรับผู้ติดตามที่มากขึ้นด้วยนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ มีกำลังใจทำคลิปมากขึ้น เดี๋ยว พรุ่งนี้ออกเที่ยงนะครับ ออกจากนี่เที่ยง เดี๋ยวเราจะ เราจะถ่ายตอนลงเขาให้ดูนะครับ ซึ่งท่ากระดานนี่ก็ ก็มาถามว่าตรงๆก็ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ มันก็แต่ว่าอันตรายนะมันก็ประมาทไม่ได้นะครับ เห็นเคยเห็นถอยหลังลงก็มีมาแล้ว <laughs> เพราะว่าความประมาทเลินเล่อนะครับ ว่าเออ ส่งขึ้นมาแล้วบางทีกระดาษเกียร์นะครับ เราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ถึงมันจะไม่สูงไม่ชันมากก็ก็จริงนะครับ แต่ว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับ ถอยหลังลงได้เลย <laughs> ก็ชันพอสมควรอยู่นะ ขึ้นมาก็ถือว่ารถทำให้รถบางคันสามารถหมดได้อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนลงเขาเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ หลังจาก <laughs> ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนี่เนี่ยครับ องครักษ์เรา สามพระองค์ <laughs> ไปกลับถิ่นทัพฐานทัพเราได้ เห็นไหมครับ ดูแลดีมากนะครับเนี่ย เอ๊ะกล้องวัวจริงไปแล้วครับ เดินเฝ้าตลอด มีองครักษ์ด้วยนะ เนี่ยทำไมไม่ข้ามมาวะเขาอะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถตำ <laughs> ไปแล้วครับ มีองครักษ์คอยดูแลรถตลอดนะครับ น่าจะดูแลรถเรื่องอะไร ไอ้หนู รอกินข้าวเหรอ <laughs> ครับ นะอย่ากัดกัน เราก็จะกลับมาขึ้นรถ เตรียมตัวกินข้าว ครับกินข้าวเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับแล้ว ลูกค้าก็จะต้องฉีด แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ นะครับ เตรียมตัวกลับแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผมช่วงโควิดเราก็จะต้องฉีดแอลกอฮอล์เลย
แข่งอยู่ไหม
ไม่เหลือแล้วครับพี่ครับต้องหาใหม่
เหลือแล้ว พี่เห็นร้านขายของชำจอด
ได้เลยจัดให้ครับผม นี่ครับผมเราก็ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับทั้งขาไปขากลับนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพกัน ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับกลับกรุงเทพดูเขา เราจะเป็นช่วงขาลง จะขึ้นนิดนึงนะแล้วก็ลง เรื่อยๆนะครับ โค้งนี้พับเลยนะ โค้งพับเลยนะครับต้องระวังหน่อยนะครับตรงนี้ ตา ตาดูรอบด้วยแล้วก็นี่ครับ อันนี้คือตัวช่วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงจากข้างนอกด้วย <laughs> ดูทั้งรอบดูทั้งใช้ใช้หูฟังด้วยนะครับ ทำไมมันช้า ใจเย็นนิดนึงนะใจเย็นนิดนึง ไม่ต้องรีบครับอันตราย เตรียมตัวลงครับผม นะครับ เตรียมตัวลงนะ ขึ้นเกียร์ไหนลงเกียร์นั้น ขึ้นเกียร์ไหนก็ลงเกียร์นั้น
ลงเกียร์ไหนคะ
ตอนนี้ลงเกียร์ห้า
ตอนนี้เราลงเกียร์ห้านะคะ
มันเป็น Lo Hi นะครับ Lo Hi มันรอบเกียร์มันเยอะหน่อย
อันนี้นี่ทำอะไรคะเนี่ย
โบกให้รถคันหลังไปก่อนครับ เกรงใจเขาครับ เรารถใหญ่
ระยะทางลงเขาประมาณกี่กิโลคะ
สี่กิโล ลงเขายาวสี่กิโลนะครับ ขึ้นก็ขึ้นยาว ต้องระมัดต้องระมัดระวังนะข้างนอกก็เหว เขาลูกนี้มีประวัติเยอะนะครับ มีประวัติเยอะแล้ว รถบัสรถทัวร์ก็ค่อนข้างจะ ประสบเหตุที่นี่หลายคันนะสมัยก่อนนะครับ สาเหตุที่เราต้องลงเกียร์ต่ำเพราะว่า รอบเกียร์จะได้ไปดึงรอบเครื่องช่วยในการเบรกเพื่อให้การเบรก เอ่อใช้การใช้เบรกน้อยลงนะครับ เราจะใช้เบรกให้น้อยที่สุด
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดลำโพงข้างล่างให้
นี่ครับแต่อันตรายสุดก็คือโค้งนี้นะ เพราะมันลงดิ่งเลยนะเนี่ย นี่ฮะโค้งพับเลยนะครับ พอลงดิ่งมาแล้วโค้งพับเลยนะ ลงดิ่งแล้วโค้งพับเลยนะครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว แต่ พอไปถึงร้านอาหารก็คงได้สักสามสี่เพลง ยังยังยังได้อยู่
ไม่เดี๋ยวให้
สั่งแก๊ปเลยสั่งแก๊ปมาส่งมาส่งเลย
เนี่ยเนี่ยเขาเสียเงินเขาจ่ายเงิน
เออผมใจเองผมไม่เป็นไร
แชร์ location
เอาอยู่จะนั่ง
อืม
ลงเลย สุดแล้ว อ้าว โอเคแจ๋วปลอดภัยครับปลอดภัย หลังจากเรา หลังจากเราลงเขามาแล้วก็พาลูกค้ารับประทานอาหารนะครับ ที่ ครัวอะไรวะ บ้านต้นน้ำอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับมาทริปนี้เราได้กินอาหารที่เราชอบแล้ว เลยไม่ผิดหวังจริงๆครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ อาหารอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันร้านของฝากนะครับผม ครับผมจากเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภารกิจสุดท้ายเราก็แวะพาลูกค้าซื้อของฝากนะครับผม ร้านแก้วนะครับ ร้านแก้วของฝากนั่นเองนะครับ ร้านกว้างขวางนะครับผม เอ้วิวดีด้วย มีอาหารหลากหลายครับ อาหารหลากหลายมาก ครับศูนย์อาหาร กาแฟอเมซอน มีครบทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งศูนย์อาหาร มีทั้งกาแฟอเมซอนวุ้นมะพร้าว เค้กมะพร้าวสด อ่าฝอยทอง ฮะ เอาเลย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  <laughs> ลูกค้ากลัวจะรถจะหนีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเรายังไม่ครบเราจะไม่หนี นี่ครับก็จะมีของพื้นบ้านขายด้วยนะ นี่ครับ มีลอตเตอรี่ มีให้เลือกเยอะครับผม เลือกเยอะแยะมากมายครับ โอ้ ไปเราไปดูดิว่าข้างในมีอะไรนะครับ จิวเวลรี่เพชรพลอยนะครับ จิวเวลรี่เพชรพลอยก็มีขายนะ นี่ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ชอบ ซื้อของฝากนะครับ ใหญ่โตนะครับ ใหญ่โตมากมาย ดูครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ มีของหลายอย่างมาก เค้กมะพร้าวชิฟฟ่อน วุ้นมะพร้าวก็มีนะวุ้นมะพร้าว นี่วุ้นมะพร้าว นี่ครับ อันนี้กายศาสตร์ นี่ครับ หม้อแกง หม้อแกงก็มี ทำใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ดูเนี่ย เตาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านแก้วขนมของฝากนะครับกาญจนบุรีนะครับผม บริหารงานโดยแม่แมว เนี่ยครับดูครับทำสดๆใหม่ๆเลยนะ
ชิมได้นะคะ
ชิมได้นะครับแม่ค้าพ่อค้านะครับอาจจะอาศัยดีหมดเลยนะครับ ดูนะครับ สดๆใหม่ๆครับรับประกันความใหม่นะครับ รับประกันความใหม่ความร้อน ตักใส่ตักใส่นะ อันนี้อะไรนะทองม้วนสด ทองม้วนสดจ้ะทำใหม่ๆนะครับวันต่อวัน โอ้เยอะครับเยอะเยอะ
อยากจะได้ขนม
หลากหลายมาก
ความอร่อยได้เลยด้วยตัวท่านเอง
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
จะถูกใจคุณได้มากเท่านี้อีกแล้วสำหรับวันนี้ขนม
ราคาก็ย่อมเยานะครับผมมีชุดกิฟต์เซ็ตด้วยของปีใหม่
นี้ทำมาจาก
มะขามกวนด้วยนะครับเครื่องทำทองม้วน
ทีเดียวซื้อขนม
ทองม้วนโบราณนะครับ
จากกะทิสดและน้ำตาลโตนดแท้ต้องมา
แหม
สุดยอดหม้อแกงของ
สุดยอดนะครับผมสุดยอดร้านของฝากแล้วนะครับในกาญจนบุรีนะครับเต็งหนึ่งเลย
เค้กมะพร้าวอ่อนมะพร้าวหอมครับอร่อยแบบเต็มปากเต็มคำ
นี่
อร่อยแบบเนื้อมะพร้าวอ่อนนุ่มนิ่ม
ครับมีให้เลือกหลายอย่างน้ำพริกก็มีนะครับน้ำพริก
แจกวันแจกวัน
น้ำพริกเผา
เค้กมะพร้าวน้ำหอมอร่อย
น้ำพริกหนุ่มนะครับมีหมดนะครับ
ท่านใดยังไม่ได้ซื้อนะครับขณะนี้เราใหม่ล่าสุดซื้อกลับบ้านสามารถ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับสำหรับยอดติดตามที่กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผิด ผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะผมก็ไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังไงก็ ฝากติดตามไว้นะครับสำหรับครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวฝากกดติดตามไว้เลยนะครับสวัสดีครับ